บ่ายสองสามสิบหก ของวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนจับเวลาจับ ก็เปิดเบียร์ ต้องใส่น้ำแข็ง ผม อากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วมั้ง กินข้าวเลย หิวข้าวหิวข้าว ไปเขื่อนไม่ได้ไป สักหน่อยค่อยออกไปมันจะเผ็ด